ฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ test test โกโลตัส ฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่โอเคเสียงชัด เสียงชัดสวัสดีแล้วครับสวัสดีทุกคนเลยถึงจะไม่มีคนดูกูก็สวัสดีไว้ก่อน วันนี้อยู่ในซาเวจซิตี้ เพิ่งเข้ามายังไม่ทำอะไรเลย เดี๋ยวเปิดของกันก่อน ไอ้เหี้ยเราไม่รู้จะทำอะไรเลยเดี๋ยวน่ะ บูปินหนอบัตรเล่นบัตรรีสกินบัตรมา
แจ้งเตือนระบบจะทำการลบยานพาหนะในอีกสามนาท
ยังไม่รู้เลยว่าใน map เนี่ย คือเราต้องไปไหนไปอะไรยังไงเนี่ย
ี
ตกปลาร้านค้าลึกลับโต๊ะบล็อกเด้งโอ้โห มี เอฟ เค อยู่นี้ฝึกกังฟูฝึกอะไรอะฝึกเน็ตฟิตเนส ข้าวทุเรียนเอ่อแล้วขายของตรงไหนอะ ขายของตรงไหนวะ นี่ไงร้านค้าตลาดโลกลองไปดูของ กูจะไปดูของทำไมวะในเมื่อกูกดแค่นี้กูก็ดูของได้แล้วโอ้ยน่ะ แต่ไปดูก่อนดีกว่าว่าในตัวเรามีอะไรขายได้บ้าง ไอ้เหี้ยให้แท็กมาให้แท็กกูมาเจ็ดวันชิบหาย ตรงนี้ไปแล้วไปไม่ได้อีก อืม พังแม่งหมดอะ กูพังแม่งหมดไอ้เหี้ย ไม่สนละ ทางไหนไวไปทางนั้นนะครับทางตรงคือทางที่ไวที่สุดทุกคนรู้ดี แต่ถ้ามันคว่ำมันก็ไม่ไวไงเออไอ้เหี้ย ถ้ามันคว่ำมันก็ไม่ไวไงอันนี้บ้านแก๊งไหนวะเนี่ย ไอ้เหี้ยเลย ไอ้เหี้ยแล้วคือ กูเพิ่งเข้ามากูก็งงไงว่า ต้องไปไหนแล้วทำไมรถมันแปลกๆวะหรือกูไม่ชินกับแท็กวะ หรือเป็นเพราะไม่ได้ขับรถบ่อยวะไอ้เหี้ยเล่นแต่ training พักหลังอะ พักหลังเล่นแต่ training ขับลงขับรถแล้วแม่ง เออหมดอะ ขนาด map ยังจำไม่ได้เลย ไอ้เหี้ย map ยังจำไม่ได้ ฝีมือขับรถโคตรโง่ตอนเนี้ย
แจ้งเตือน ระบบจะทำการลบยานพาหนะ ในอีก หนึ่ง นาที
อึดอัดกับตัวเองว่ะขับรถโง่อะ
กรุณาเก็บยานพาหนะของท่านให้เรียบร้อย
โคตรเดือดกับตัวเองเลยว่ะขับรถโคตรโง่เลยอะ โอ้ชนแม่งหมดเลยไงวะเนี่ย รถกูจะพังแล้วมั้ง ไอ้เหี้ย economy แม่งก็ไกลชิบหาย ชนอีกแกไอ้เหี้ย ทำไมมันเลี้ยวลึกจังวะ โอ้ที่เดียวกับสตาร์ทาวน์เลยปะเนี่ยอ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่ก็เหี้ย อ๋อเออไม่ใช่แต่คล้ายๆของสตาร์ทาวน์อยู่นี่ เอาเฮ้ยเฮียแล้วไง อันนี้ตลาดโลกไม่ใช่ economy แล้วถ้ากูจะขายของกูต้องไปตรงไหนอะตรงนี้หรอ ใช่ไหมวะ อ๋อนี่ economy shop ไอ้เหี้ยอยู่ติดกันเลยนี่หว่า ของที่กูเปิดได้นี่กูขายได้เท่าไหร่มึงวะเนี่ย ทำอะไรดีวะ ไม่รู้ทำอะไร เดี๋ยวอีกสักแป๊บก็ไปละ มาทดสอบระบบทดสอบ stream เฉยๆ เชี่ยซีวิกจะชนกูเฮียซีวิกจะชนกูชิบหาย มันจะชนกูดู ไอ้เฮียมันจะชนกูเว้ยกูกูชนมึงบ้างนะไอ้เฮียนี่ ไหนลองขับไปดูฝั่งนี้ แล้วตู้เป็นเฮียอะไรไม่ปิดอ่ะ อันนี้อะไรในบ้านแก๊งเหรอ เฮ้ย สูตรคุ้นๆ สูตรคุ้นๆ เหมือนเป็นสูตรคนรู้จัก ไอ้เหี้ยขับรถลำบากจังวะ ตรงนี้มีร้านขายของวะ อ๋อไอ้เหี้ยผิดทางไอ้สัตว์ กูต้องมาทางนี้สิ ชิบหาย มันคือที่ตกปลาปะ ใช่ปะวะ เออ ตกปลา เอฟ เค แต่ลองไปดูดีกว่า ไอ้เหี้ยนั่นแหละ อ๋อ เก็บรถ ตกใจหมดเลย กูจะตีเขาอย่างเดียวเลยชิบหาย เมื่อกี้เนี่ยโอ้ยนั่นมันแค่นี้เองเหรอ มีที่โกนหัวด้วย ไปโทรศัพท์ของซ่อมเบียร์ขนมปังอาหารสัตว์ ที่บนหัว เออแล้วตกปลามันใช้อะไรอ่ะ ตรงนี้เหรอ ไหนดูดิ ก่อนถาม อ๋อ นี่ไง แล้วมันซื้อได้กี่อันนะ เดี๋ยวตกปลาซื้อได้ห้าร้อย อันละสิบบาท ถามจริงนี่คือกูต้องกดจนมันครบสี่เก้าเก้าเลยไหมเนี่ย โอ้ยเย็ดแม่ ห้าสิบร้อย ร้อยห้าสิบ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ สามร้อย เท่าไหร่แล้ววะ สามร้อยห้าสิบ มันควรจะมันควรจะใส่ตัวเลขได้สิ สี่ร้อยสี่ร้อยห้าสิบ กู drop ทิ้งอันหนึ่งได้ปะ ไม่ได้ด้วย อ่ะสี่สิบเก้า โทษโทษครับโทษ ไอ้เหี้ยแล้วทำไมกูซื้อเหยื่อไม่ได้อะ กูจะไปต่อยเขาเฉยเลยสัตว์ เออไอ้เหี้ยต่อยคืนหรือว่าเจ้ากันไอ้สัตว์ อ๋อมันตกตรงนี้เลยเหรอ อ๋อมันไม่ต้องไปตรงนู้นเว้ย อันนี้คือตกปลา เอ เอฟ เค แล้วมีตกปลาอีกปะ ตกปลาเหรออ๋อมีตกปลาน้ำลึกอีก ตกปลาน้ำลึกต้องออกเรือชัวร์ นี่ดูดิ ปลากระเบนปลาฉลาม อ๋อ โอเค เออ โอเครู้เรื่อง เดี๋ยวกูลองใช้มันใช้ได้เลยปะ อ๋อใช้ได้เลยดิ อ๋อตรงนี้คือกด E เพื่อกด อะไรอะ ไม่มีเทมที่กำหนดอย่ากดรัวสิครับเอาแล้วเป็นอะไรอะ กด E ตกปลา เอ เอฟ เค มีเก้าอี้ด้วยเหรอวะ เย็ด สู่พลัมตรงนี้เลยเหรอ เอ้ยเจ๋งว่ะ อ๋อเบ็ดตกปลานี่คือใช้แล้วคือใช้เลยต้องซื้อใหม่ตลอดเหรอ เออเพิ่งจะรู้เนี่ยเพราะปกติปกติเวลาไปที่ไหนมันก็ไม่เป็นมีที่เนี่ยเป็น อ๋อ ซื้อแล้วก็คือซื้อเลยเอ้ยไม่ใช่ซื้อแล้วใช้แล้วก็คือใช้เลย ใช้แล้วคือหมด โอเคเข้าใจละ ยืนยันการซื้อ โอเค อ๋อ อ๋อเบ็ดตกปลาซื้อได้กี่อันนะ สิบอันเหรอ ทะลึ่งกูไม่สนด้วยตังค์กูจะหมดเมื่อไหร่อะ เดี๋ยวพ่อมึงอะไรอยู่พันเจ็ดไอ้สัส ไม่ชินเลยว่ะการแบบ เออเล่นแต่เทรนนิ่งวันวันหนึ่งไม่ชินกับอย่างนี้เลยว่ะ อ๋อกด E ได้เลย เออ กูยืนตรงกลางนี่แหละ ไอ้เหี้ยกูไม่ขยับด้วย กด G เพื่อเปิดปิดการควบคุม อ๋อ อ่ะ กด X เลย กูไม่เสียดายหรอก แค่นี้ กูจะไม่อยู่ ไม่ใช่หรอก เออ เฮ้อ ไม่ค่อยชินเลยว่ะ กูเล่นอะไรวะเนี่ย แล้วคือแบบ อ๋อ เออ มัน เอ เอฟ เค จริงด้วยว่ะ แต่มันนานแค่ไหนอะเนี่ย เนี่ยลองจับเวลาดิว่าหนึ่งตัวมันเท่าไหร่ กี่วิ อ่ะ อันนี้ตัวที่หนึ่ง ไอ้เหี้ยจับเวลาไม่ทัน เดี๋ยวรอน้ำจากตัวนี้ด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบหกวิอตีไปกลมๆก็สิบห้าวิแล้วกัน สิบห้าวิ สิบห้าวิคูณห้าร้อย หารด้วยหกสิบ อู้ สองชั่วโมงเลยเหรอกว่าจะหมด ห้าร้อยอัน เออ นานดีเหมือนกันนะ ไม่เป็นไร อะไรขายแปดหมื่นแต่งเต็มเฮียเท่ว่ะ ร้อยห้าสิบเคแสนห้าเหรอ ขายสิบครับ จี ที บี อาร์ สามสามร้อยสิบโล โอเค คนดูกัน เดี๋ยวผมขอตัวแค่นี้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าผมแค่กะมาทดสอบระบบเฉยๆ ก็ไม่มีอะไรหรอก ไว้รอบหน้าแล้วกัน รอบหน้าน่าจะมีอย่างอื่นอะไรให้ดู แต่รอบนี้แค่มาแบบ ไอ้นี่เฉย มาทดสอบระบบเฉย โอเคงั้น ไปละ ฝากกดไลค์ติดตาม subscribe ด้วยครับ กับ subscribe ไลค์แชร์เรียบร้อย วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรละ บ๊ายบาย
Happy tonight.
Happier tonight.